โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับนี่นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเครื่องเล่นเอาแล้ว เอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วมีคนมาเล่นได้ไงมันยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอวะ ผมงงชิบหายเลยตรงนี้ โอ้โหโอเคครับผมก็เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำถนนแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ มันยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอวะผมงงมากเลยอะแล้วมันมันมันมาได้ไงวะ เดี๋ยวจะพาไปทำถนนตรงบริเวณ อ่าจ็อบ จ็อบตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมันอ่านี่นี่เห็นไหมถนนมาแล้วเห็นไหม อ่าโอเคเดี๋ยวพาไปทำถนนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าถนนมี อ่ามันจะเป็นไม่ใช่งานหลักนะครับผม ตรงไหนวะ เส้นไหนวะ อ๋อนี่ไง มันจะไม่ใช่งานหลักนะครับแต่ว่า คือเราจะต้องไปทำให้เขานะครับผม มันเป็นโครงการถนนหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานหลักเนาะ มันเป็นโครงการถนนหมู่บ้านนะครับก็คือ อ่าตอนนี้มันมีโครงการหมู่บ้านมาแล้วนะครับแต่ว่าถนนยังไม่ยังยังไม่ได้ทำนะครับก็เลยจะ ย้ายไปทำในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม อาจจะย้ายแคทหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนดิแคทเราอยู่ไหนวะตอนนี้ อ๋อแคทเราแคทเอ้ยแคท อ๋อแคทผมอยู่นี่เลยท่านผู้ชม โอ้ เอ้ยแคทแคทอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูงานก่อนแล้วกันนะอ่ามัดแตงมา เดี๋ยวผมไปดูงานก่อน อ๋อเดี๋ยวว่าไปจุดจุดใกล้ๆ อาจจะอาจจะ ย้ายแคทนะครับผมเพราะว่า งานค่อนข้างที่จะ ใหญ่เนาะ เพราะว่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำถนนก่อน เพราะว่างานมันใหญ่เดี๋ยว เจ ซี บี เอา เจ ซี บี ผมจอดไว้ในสวนสัตว์นั่นแหละ ทำสวนสัตว์นั่นแหละ ปูนปูน นี่นี่ถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ คืออนาคตอ่ะท่านผู้ชมมันจะอ้อมเลยเนี่ยละ ถนนจะอ้อมมานี่เลยครับมานี่เลยถนนนะ แล้วข้างข้างในจะเป็นหมู่บ้านนะครับ คืออนาคตนี่คือเต็มเลยนะครับหมู่บ้านจะเป็นแบบว่าหมู่บ้านที่เต็มนี้เลยนะครับ นะเต็มนี้เลยคือโครงการอ่ะมันมาแล้วนะครับผมอุ้ย โครงการมาแล้วครับแต่ว่า คือถนนยังไม่ทำเลยนะครับผม ก็เลยพูดละอ่าเขาเรียกว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมบ้านหลังนี้มาแล้วครับผมแต่ว่าถนนยังไม่มีเลยเห็นไหม เออก็เวลาเขาจะมาทำอะไรนี่ก็เรียกได้ว่าต้องจอด ดินนะครับผมก็ เลยจะต้องมาทำงานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับป่ะเดี๋ยวเรา น่าจะต้องเป็นแคทนะครับผมที่จะต้องมาทำในส่วนของตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ ไหนดูที่แคทอยู่ตรงไหนวะแคทผมอยู่ไหนวะเนี่ยอะ แคทผมอยู่ไหนวะแคทล่าสุดทำงานไหนวะงานซับไอ้นั้นนั้นไม่ใช่เหรอ เอองานนี้ เดี๋ยวเอาแคทไปที่บ้านแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเอาแคทไปที่บ้านแล้วกันนะครับ โอเคแคทออกงานในรอบ แปดสิบเดือน แปดสิบเดือนอ่าเดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อนอ่าแคทลากแคทต้องเป็นรถคันนี้นะครับผม โอเคครับก็ว่ากันไปครับ บ้านแคทอยู่ตรงนี้โอ้โหไกลชิบหายนี่ขนาดวาร์ปกลับบ้านนะเนี่ยโคตรไกลนะ แบบใหญ่มากๆครับท่านผู้ชมงานแบบ เยอะมากๆอ่ะ แล้วอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะไม่ใช่แบบว่าปล่อยหายนะครับอัปเดตมาเรื่อยๆด้วย ปึ๊บอ่ะ โอเคครับเราได้ขับแคทแล้วครับผมไม่ไม่ได้ขับแคทนาน ไหนดูดิจะอึดอัดหรือเปล่าไม่น่าจะอึดอัดหรอกเพราะว่าถ้าขับแคทมันไม่อึดอัดอยู่แล้วเนาะ มันมันเร็วครับมันเร็วมันเร็วอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราต้องเอาฝั่งตัวเดิน ฝั่งที่ไม่ใช่ล้อนำนะครับขึ้น โอ้ยแคทเร็วอ่ะยังเร็วเหมือนเดิมอ่ะเดินก็เร็วอะไรก็เร็ว ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเป็นโฉม next gen จะดีมากๆตัวนี้จะเป็นโฉมไหนโฉมตั้งแต่ภาคสองนู่นน่ะ กี่ปีแล้วน่ะ โอเคครับไปท่านผู้ชม เดินทางกันเลย มองนานๆเธอสวยต้องมองนานๆเชียวโอ้ย อืด คือโครงการถนนหมู่บ้านอ่ะคือโครงการบ้านอ่ะมาแล้วครับแต่ว่าถนนยังไม่มาเลย ถนนอ่ะมันต้องทำอยู่แล้วครับผม นะ แต่ว่าบ้านคือมันต้องทำบ้านก่อนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องทำบ้านก่อนหรือเปล่า ทำถนนก่อนดีไม่เห็นเลยถนนที่มันลงไปทะเลเขายังทำถนนก่อนเลย อ่าเขายังทำถนนก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ มึงมาร์กอะไรของมึงเนี่ยโอ้ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าผมรู้ทางก็แล้วกัน ตัวเวทีผมก็ทำแล้วตัวชิงช้าสวรรค์ผมก็ทำแล้วนะครับผม เห็นไหมโอ้โหเวทียังตึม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 อยู่เลยเนี่ย ได้ยินไหมเมื่อกี้โอ้ยตึบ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 เลยเมื่อกี้เฮ้ย เหยียบไปครับท่านผู้ชมเหยียบไปครับ โอ้เร็วเหมือนกันนะอู้วิ่งเกือบร้อยอ่ะ โอ้โหลากรถขุดอยู่วิ่งเกือบร้อยอ่ะ ความเร็วสูงสุดที่น่าจะร้อยนะครับ ต้องไปทางนี้ เจอรถจอดไฟแดงอีกแล้ว เฮ้ยไฟเขียวพอดีเว้ย ไป สะพานตรงนี้เราก็ทำนะครับตอนแรกมันไม่มีสะพานเนาะ โล่งเลยครับตรงนี้แล้วพอเรามาทำก็กลายเป็นสะพานนะครับผม ข้างล่างเลยปิดถนนเลยอะ ตอนทำสะพานอะ เนี่ยอนาคตเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า เอ่อพื้นที่ที่ พื้นที่ที่แบบว่า เป็นหมู่บ้านเลยอะท่านผู้ชมไปครับผมเดี๋ยวแกะเชือกนะครับแล้วก็เดี๋ยวขับรถลงกันเลย ปั๊บ มันต้องโดดขึ้นนะมันปีนขึ้นไม่ได้ ไป ไป เดี๋ยวรับงานกันก่อน ตรงนี้ขุดได้ปะเนี่ย อุ้ยแข็งชะมัดเลย อาจจะระบีรอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารับงานกันเลยครับผมไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะ <laughs> อยู่ปะเนี่ยหนึ่งสองสามไม่อยู่แล้วโห หายเร็วจังวะ อ่าถ้ามันไม่อยู่อย่างนี้เราต้อง reset นะครับท่านผู้ชม reset reset โอเคตัดโอเคมาแล้วนะครับผมนี่ไง ก็นี่แหละตรงนี้แหละ งานระดับ high หกแสนหกนะครับผม ไม่ถึงล้านนะครับนี่หกแสนหกนะครับ โอ้โหของก็ซื้อไม่เยอะนะครับผมไม่น่าจะนานนะสำหรับงานตัวนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรารับกันเลย ปึ๊บ ระดับ high กด A ค้างไปตึมดึมดึม อันดับแรกเขาบอกว่าให้เราเอารถตักหรือรถเกรดเดอร์หรือรถหน้าตักหลังขุดนะครับผม ให้เอามา ไถตรงบริเวณนี้โอ้โห โอ้โหแล้วผมย้ายรถขุดมาทำไมครับเนี่ย เอาเกรดเดอร์มาดูไหมท่านผู้ชม อ่ามันให้เอาออกหรือว่าให้ทำอะไรวะเดี๋ยวลองดูก่อนดิ มันให้ขูดหรือว่าให้ทำอะไรวะน่าจะให้ตักออกนะเดี๋ยวลองดูดิ ต้องทำให้พื้นมันเรียบก่อนอ่ะ อืมนะครับผม ต้องทำให้พื้นมันเรียบก่อน เฮ้ยทำไมขุดลึกจังอ่ะ อุ้ยลึกอยู่นะลึกอยู่นะ เฮ้ยลึกอยู่นะท่านผู้ชมลึกอยู่นะไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โหจะเราจะเอารถอะไรดีวะเอาเกรดเดอร์ไหม นี่เห็นไหมแคทมาทำตรงนี้เลยนะ แคทมาทำถนนตรงหน้าที่เรามาทำเลยเนี่ย ถ้าเราดันงั้นเหรอ ก็ดันมันก็ได้เรื่อยๆนะถ้าดันนะ เอา เอางี้เอาเดี๋ยวผมดันเลยแล้วกันนะ คือเวลาดันอ่ะเราเราดึงอาร์มไปให้สุดเลยนะครับทุกคน ดึงอาร์มไปให้สุดเลย อ่าดันไป สี่เปอร์เซ็นต์ ดันไปเราเราค่อยตักออกก็ได้ครับไม่มีปัญหา ก็มาลงงานถนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดูตั้งนานแล้วถนนเส้นเนี้ย ผมก็จะทำตั้งนานแล้วนะครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ กินคงกินเข่านะครับกินคงกินข้าวให้เรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็โอ้โหมาทำตรงนี้เลย <laughs> ตรงข้างหน้าเลยนะครับผมแม่ยาวเป็นนู่นอ่ะ เดี๋ยวน่าจะ ไม่น่าจะได้ใช้แคทน่าจะใช้เป็นเกรดเดอร์หรือไม่ก็ รถแท็กเตอร์นะครับผมรถตักอะไรเงี้ยเออ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ